ไขข้อสงสัยเงินดิจิทัล 10,000 บาท คนที่มีบัตรคนจนหรือเป็นคนแก่จะลงทะเบียนอย่างไรช่องทางไหนบ้าง คลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์ให้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับในคลิปนี้นะคะ กลุ่มที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าเป็นคนแก่หรือว่าเป็นผู้พิการนะคะ ก็จะสามารถลงทะเบียนได้ 2 แบบนะคะ ทุกคนแบบที่ 1 ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาได้เลยนะคะ ถ้าทำไม่เป็นนะคะ ให้ลูกให้หลานทำให้ได้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว อย่าดาวน์โหลดมาเพียงอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำด้วยก็คือการยืนยันตัวตนเข้าใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันทางรัฐก็มีเมนูนะคะสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัลมาแล้วนะคะ แต่เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของโครงการและก็คุณสมบัตินะคะ ยังไม่สามารถที่จะกดรับสิทธิ์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีมือถืออยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนคนแก่นะคะ ถ้ามีสมาร์ทโฟน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมายืนยันตัวตนไว้ก่อนได้เลย ซึ่งทางภาครัฐเขาก็เชิญชวนไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสมาร์ทโฟน หรือมีสมาร์ทโฟนแต่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็กลุ่มนี้จะลงทะเบียนแบบที่2นะคะ นั่นก็คือลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ซึ่งช่องทางการลงทะเบียนว่าจะไปลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรนะคะ ก็ติดตามกันได้ในวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะก็จะมีการแถลงชี้แจงนะคะ ในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้ทราบกันเลยแล้วเดี๋ยวเกดสรุปมาให้นะคะ คลิปนี้ก็มาแชร์ข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะคะ สรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนคนแก่หรือคนพิการนะคะ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์และใช้สิทธิ์ได้ 2 แบบนะคะ ก็คือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ไม่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวสรุปมาให้แน่นอนนะคะ ฝากมาถึงตรงนี้ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ